สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเรามาดูสมการรัฐบาลไทยเด่นล่างเก่านะงวดก่อน สิบหก พฤศจิกาต่อไปก็ หนึ่ง ธันวาคม หกหก นะอ่ะถ้าข้ามเดือนธันวาแล้วจะไปไวแล้วเพราะว่าจะไปปีใหม่อ่ะปีใหม่เมืองเฮาก็มาอีกแฮมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องแก้วก็มาดูมาชมนะอ่ะนี่มาดูงวดก่อนเราได้เด่นล่าง เก้า และ หนึ่ง นะในสูตรคำนวณนี้ได้ เก้า และ หนึ่ง ออก เก้า เก้า ศูนย์ และ หนึ่ง สี่ นะเราดูแต่ล่างนะคะเพราะว่าเป็นเด่นล่างใช่ไหมเลข หนึ่ง มาหลักสิบล่างเพราะว่าออก หนึ่ง สี่ สูตรนี้เราจะใช้แค่หลักร้อยคูณห้าเท่ากับอ่าบวกสี่บวกสองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมหลักร้อยคูณห้าเท่ากับสี่บวกสองเนี่ยอย่างอันนี้ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่ก่อนถึงจะได้เก้าตัวแรกใช่ไหมคะเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะมาดูงวดถัดไปนะหนึ่งธันวาคมหกหกว่าจะได้เลขไหนซึ่งสถิติในอดีตเนี่ยอาจจะมาหนึ่งตัวบ้างมาสองครบสองหลักบ้างนะคะนะอันนี้ก็คือว่าครบสองอันนี้ก็ครบสองอันนี้ก็ครบอันนี้อันนี้สี่หกนี่ก็ครบสองอันนี้เก้าหนึ่งก็ครบสองนะอันนี้มาหลักเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้เรามาดูของงวดต่อไปใช้หลักร้อยคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าเช่นกันเพราะว่าหลักร้อยเหมือนกับงวดที่แล้วไม่มีหลักอื่นใดเพิ่มเก้าบวกสี่ก็เป็นอ่าห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่เป็นสี่สิบเก้าใส่เก้าแล้วก็เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดก็จะได้สมการเหมือนเดิมทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงแค่แนวทางในการวิเคราะห์เราไม่สามารถทำให้ผลลัพธ์เขาต่างได้นะเพราะว่าสูตรเขาเป็นดังนี้ก็คือใช้หลักร้อยคูณห้าแล้วก็บวกสี่บวกสองค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ